แป๊บเดียว แป๊บเดียวพื้นที่ทางเข้าบ้านเพราะมันทางลาดยางมันผ่านที่ไปบนทอง ลาดยาง เส้นไปสองมาสองมา ไร่ละล้านก็ขายพื้นที่ มาไล่ แถว
ชุมทางบางซื่อนะครับ
20
ขณะนี้ได้ทำการ ปรับปรุงชานชาลาใหม่แล้วนะครับ
ค้ามันรวยใช่ป่ะ หลานเขยเนี่ยที่เป็นครูเนี่ย
ยกขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงในชานชาลาที่ 4 แล้วนะครับ
รวยเลยนะ เขามารวยคนอื่นเขาทำมันเจ๊งหมดเป็นตำรวจเป็นครูเป็นอะไรพูดตามมาทำเหมือนกันเจ๊งทุกคน มาเรามาส่งแถว เอารถหกล้อมาส่ง อะไรนะ
นี่นะครับ การปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน โถงพักคอยนะครับ ทางนี้ก็เป็นร้านค้านะครับ ฝั่งชานชาลาที่ 1ก็จะเป็นร้านค้านะครับ พื้นปูนยังใหม่อยู่เลยนะครับเพิ่งทำการปรับปรุงไปครับ ในส่วนในชานชาลาที่ 2ครับ โน่นก็เป็นชานชาลาที่ 3 ยกให้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพื่อง่ายต่อการขึ้นลง สำหรับผู้โดยสารนะครับ ทางฝั่งช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ ก็ยังมีผู้โดยสารมา ซื้อตั๋วกัน เป็นปกตินะครับ ตารางเดินรถนะครับ เที่ยวขึ้นเที่ยวล่อง นี่นะครับจะเห็นว่าต่างกันเลยนะครับ ทางนี้เป็นฝั่งชานชาลาที่3นะครับ ก็จะ ยังใหม่อยู่นะครับ ก็จะสูงขึ้นมา กว่าฝั่งนี้นะครับ นี่จะเล็กลงมานะครับ คนงานกำลัง ทำการ รื้อถอนนะครับ ไม้หมอนเก่า ทางนี้ก็กำลังจะ ขนของขึ้นรถกันนะครับ ขบวนที่985ก็กำลังขนของกันอยู่นะครับ นี่นะครับ สถานี ชุมทางบางซื่อในวันนี้นะครับ กำลังปรับปรุงใหม่กันอยู่นะครับ ทางนู้นก็สถานีกลาง สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ